สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงน้ำกันเลยผู้เฒ่ากินแล้วคุณอยู่ข้างหลังพุ่นละมื้อนี้ออกมาอีกอยู่มื้อนี้อากาศก็ โอ้โห ขวดตั้งเธอเลยเอาเก็บนี้ก่อน <laughs> ใส่กันแล้วมื้อนี้จะเออัดเฟียงอัดอีหยังก็บ่ใส่ผู้เฒ่า โอ้ยบ่เห็นแล้วก็ย่าหัวอย่าไปเห็นดอกกินแล้วอิ่มแล้วคุณ ก็บ่รู้มามาขยะเดี๋ยวโทรศัพท์ข่อยสิตัด ตำบักหุ่งเก่ามันอยากช่วงนี้ ตำบักหุ่งอ่อนจักสิขมบ่ขมเด้อ ตำมื้อนั้นขมบ่หมด มา ผู้เฒ่ากินแล้วกับอัน ปิ้งมื้อคืนนี่แหละมันบ่ได้กินหมดเด้ มันบ่สามารถสิหมดได้เด้สองคน <laughs> มา พักเหี่ยวจนเหี่ยวแล้วรุ่นกับอัน อัดให้เขามาอัดเฟืองให้เพิ่นมาอัดหน้าข้างๆก็เลยเพิ่นมาเฮ็ดให้นะหายน้ำ เพื่อได้นั่ง สลงสลองปีใหม่ถ้ามีญาติมาวะ <laughs> บอกคักเนาะเป็นไงร่อน <laughs> บ่มีกะสินั่งกับบ่ยร้อนล่ะ เนี่ยหัวมันใส่ไปคนละเบรกแล้ว พอมีแห้ง ส่วนแล้วกินหมูกระทะกับว่าพาก็กินจ้าเดียวพี่น้องพอยากมาปั่นเลย เปิดบ่ได้เขาอุ่นแล้วอุ่นอีก โอ้ยเสียงหยังเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยบ่มีถ้วยให้บอกพ่อใหญ่ มีอันนี้นำได้พุ่นอันเหลือเมื่อคืนเนี่ยอันนี้อันนี้แต่ว่าข่อยอยากกินส้มตำบักหุ่ง ข่อยอยากตำบักหุ่งหลายกว่า จักสิเป็นแนวใดตำไว้ดังโดนค่าเป็นหล่นหลุดอยู่ มา ได้สามสิบก้อน <laughs> รุ่นตอนแรกก็ตั้งเป้าไว้สามสิบก้อนนั่นล่ะ แต่ว่าใจก็ยังแอบรุ่นอยู่ว่าสิได้ห้าสิบก้อน <laughs> ได้สามสิบ เป็นยังดีพี่น้อง หน้าน้ำท่วมเนาะ น่ะ บ่ไหวหิวข้าว ก็เดือดๆผมมือ เฮ้ยนักข่าวอาจารย์เนี่ย ไปกินก่อนไอ้นั่นไงนั่นไปยำพิษคางเก็บแถวไปละ อืมเอาเข้าไปปะ พูน พวกมุงข้างบ้าน ทุ่นกับข้างบ้าน รถผู้ยังรถอีหยังผู้ยัง หืม อืม อืม บอกว่าสามพันปี <laughs> ผู้เดียวกินหยังก็ง่ายๆไปหมดล่ะว่าแต่แล้วผู้เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าถืออย่าซ่าข่อยเด้อ ข่อยก็ได้ซ้ำนี่ล่ะเบิ่งมือข่อยพุ่น แต่ข่อยหันหน้าหันเหเข้าบ้าน สิบกว่าปีแล้ว บอกมันละเครียดอย่าบอกมันเถอะเดี๋ยวมันสิเครียด <laughs>
อ่านั่น เฮ้ย บ่ฟังเลย มาแองแองมาหาพ่อมา มากูสิตีมันเนี่ย มามาหาพ่อพี่ กินน้ำมันเนี่ย อยู่น้ำกันไปยังยังเฮ็ดกัน
ตัวเมียอย่าคมตัวผู้
บอกว่าให้เฮาซอยกัน กัดซอยกันพุ่น
<laughs> นั่งอย่าคมตัวผู้เวลากินนะ <laughs> ธรรมชาติของเขาเนาะ ยาของเขา ร้อนพี่น้องร้อน เดี๋ยวเขาในเมืองบ่นี่พญาลั่น
แล้วแต่เจ้าของแล้วมันก็สิหมดเวลาเลยเด้ก็มีมืออื่นกับมือหื้อเท่านั้น
เกิดมาที่สามสิบไปก็จบการบ่
หมดเวลาแล้วก็แล้วเลย มีแค่มืออื่นกับมือหื้อเท่านั้น
เกิดมาที่สามสิบไปแล้วก็ขึ้นรอบปีหนานบ่
มือนี้ก็ว่าวันดินโลกวันดินโลกก็จัดอยู่นี่แหล้วอยู่สถานีพัฒนาที่ดินนี่
อืม ว่าสิไปต่อพรบทะเบียน
นี่เฮ็ดแล้วปีนี้มันจ่อแล้วลูก
อืมก็หมดมันสู้กับจบแล้วปีหน้านะ
จ่อแล้วเวลา
ใครจะไปก็ไปแล้วเสาร์ไม่ได้
อืม แล้วแถมยังมีเจ็ดวันอันตรายอีก
เออน่ะก็คิดว่าอันตรายละด้านน่ะเก็ดหน้าเก็ดหลัง
เออด้านนั่นแล้วตั้งแล้ว บ่ตั้งก็ได้แล้ว
แต่ว่าเพิ่นไม่ได้จับดอกอะไรอย่างอื่นน่ะเพิ่นตรวจกินอย่างอื่นทั่วไป ไม่ได้เกี่ยวกับอัน
เจ็ดวันอันตรายนี่ก็เรียกทุกขั้นแล้ว
พวกนี้ดอก ไม่เรียกเขาก็เบิ่งคนนึงขันดึกดื่นขึ้นมันเรียกอยู่แล้วเขาไม่ได้ไปดึกดื่นขึ้น ย่างก็เว้นเขากับพักกับพ่อนคือกัน อย่างน้อขลามพี่น้องอากอากอยู่ <laughs> อืม อืมรุ่นที่ตายก็ไม่ได้ฮอดห้าสิบเนาะที่ได้ครับ <laughs> ขอสิบห้าสอบบ่ไม่ได้ อืมเนี่ย
มันก็ทำนั่นนะสมราคามัน
น้ำท่วม กับเพิ่นบ่มาไกลก็บ่ได้เฮ็ดดอกเพิ่นมาไกลเพิ่นเลยเอาไปให้นำ อย่างเฮาก็จ่ายเงินสดนะ
ว่าที่ร้อยตีหญิงรองผู้ว่าแล้วมาเปิดงาน
ฮะ ฟังเสียงยังไง โอ้ไม่แฮะ โอ้ไม่แฮะมึง เด็กน้อยช่วงนี้ไปอยู่บ้านอยู่ใจมากกับน้องนะ มากก็บอกว่า
เขาไปอย่าง
เอ้าเขาเฮ็ดบุญแจกเขากันยังวะเขาไปเตรียมพื้นที่พื้นงาน จังว่าคนได้อันนี้ให้เขาหั่นละ ก็เรียกว่าใครอย่างไงก็สิทำบุญน้ำบุญจะหาเราก็บอกก็เลย ไม่แจกเขา
มือใดละวันใดละ
โอ้ที่เก้าที่สิบเนี่ยใครอย่างไงแล้ว
โอ้ มีนาคุณแล้ว
อืม อืมเพราะว่าเขาไปเตรียมงานเนี่ยตัดต้นไม้ต้นไหลแต่ง นู่นแต่งนี่นะแต่งสถานที่มันมีคน
เอ อปรับ ปรับปรุงสถานที่
อืม มันบ่มีคน ก็มีทั้งสองเท่านี้ไปแล้วก็ลูกก็อยู่อีไม้ก็อยู่กับบักอันนั้นบัก บักนัง บักไงบักร่องบักร่องนัง บักน้อยไปน้ำเขา เพราะว่าอัน นี่ต้องเฝ้างัว อืมห่างหน้าออกมาเลยผม มันขึ้นอีกปิ่งเป็ดแซ่บๆพี่น้อง ขมุกขมั่วอยู่จังซั่น <laughs> แต่ว่าก็โอเคเพิ่งเอาผู้เฒ่าออกมามื้อนี้ก็ออกมาอยู่ ฮะ น้ำมื้อเช้านะ สิบสามถึงสิบสี่บ่องศาเพิ่น ฟังข่าว เขาบ่ทันเขาบ่ทันแล้วเขาเรียกอยู่ซีกนี่บ่ใหญ่ร่อน เขาสงสัยซีกนี่แล้วเขาจังสิมาเฮ็ดสัญญานะ
อืม มันก็ว่าสองสามมือได้สิมาตา
อืม
ย่ายนั่นย่ายนั่นบอกเราเป็นผู้รับเหมา คุณแม่เขาบอก
ลูกมันเป็นผู้บงการพ่อกับแม่แล้ว เป็นผู้อันนี้ละอืมแต่ว่าการตัดสินใจการเบิ่งของให้ลูกเป็นผู้ตัดสินใจ
เป็นผู้รับเหมา อืม พ่อแม่เป็นผู้รับเหมา
อืมนะพ่อแม่
เราว่าสีเหลือนี่นะคนจังหวัดไหน อยู่สีเหลือ <laughs> เราว่า
เขาสิมาแต่ไสก็แล้วแต่แต่เขาเป็นคนมันน้องจันนี่ล่ะบ้านไม้พัฒนานี่ล่ะ
มันมันจันติ
บ้านไม่ม่วน บอกไปว่ามากเลยหูจักหอดพ่อใหญ่อันเจ็ดน่ะ <laughs> วงการตัดไม้พี่น้อง
ผมว่าบ่สั่งเนี่ยแต่บอกไปบอกมา
มันบ่ฮู้จักกับเจ้า บ่อยากฮู้จักความ ฮะ ยังพูดเลย
เสียงคนเบาอยู่เห็นหน้า
อ๋อเขาเจ้าแบก
พวกเก็บเพี้ยงเสีย
เออเออเออเจ้าแบก มันสอนมาหอดแม่น
อ๋อก็อยู่แดนกันนี่ตัว
อันนี้แบกอันนี้
บ่รถสามพันแท้มากก็สิแบกไปใส่
ที่ขามมาเทมาเห็นหยัง ขามมากเอาของเจ้าแล้ว เออสามสิบก้อนนึงเด้อ รุ่นมาจินาหาไปเลย อืม เอาสมีเหรอพี่น้อง ลงหลายคลิปอยู่มื้อนี้ไม่ได้เรื่องตื่นเต้น บ่เหมือนกับสิกินต่อ ขอบคุณค่ะ พอได้ลงคลิป